ดาวเอาข้างหลัง ด่านนี้อ่ะ เมื่อไหร่มันจะออกด่านแบบด่านหลักมั้งวะ เห็นคนข้างหน้า ผมไม่ได้เปลี่ยนปุ่ม แป๊บนึง จริงพี่การหายไปในกี่เกม ไม่สนโลกเลย การดักคนได้มั้ง คิดว่าซ้อมทีม การปั่นแบบนรกแตกของเขานั้น คนล้มไวก็จริง แต่อะไรก็สู้การปั่นของเขาไม่ได้หรอก ไม่เอาอะไรเลย โอ้โห ดูแม่งจุ่ม โอ้ย อย่าชนสิ มีคนเข้าแมสคนหนึ่งวิ่งออกขวาคนหนึ่งเอาคนออกขวาดีกว่า เอ้าเห็นรอยเท้าใครวะเมื่อกี้ อุ้ยโอ้โห ผมมาช้าไป ผมเห็นแล้วว่าเขาวิ่งทางนี้ ทุบไปก่อน ไม่โดนได้เหรอวะ โอ้ยเข้มปัดเข้มปัดไม่โดด เข้มแบบเข้มแคมปัส โดนจุกจริง killer no sound อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะผมขอไล่ก่อนมันเหลือสามเครื่องแล้วอะ จีแรกมาอะไรอ่ะอุ้ย killer no sound วันนี้เสียงคนใกล้ๆไม่นะผมทำมาหากิน ผมทำมาหากินกับ หูฟังของผม ถ้าผมฟังไปแล้วผมจะเอาอะไรกิน นายไม่ระบุอ่ะ no sound คือเซอร์หรือคิว ผมน่าผมน่าน่าจะทำไว้แล้ว มันได้เขียนว่าใต้ใต้แรกแต้มว่าเป็นคิวหรือเซอร์ โอ้ กลับดีกว่า ไม่เป็นไรมันแก้ว พี่ก็เคยเล่นแบบไม่มีเสียง เขียนไอเนี่ยที่ใต้ใต้คำอธิบาย คำอธิบายใต้แรก แรกแต้มอ่ะ ผมน่าจะเคยเขียนอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าผมเขียนว่าอะไร ผมเขียนแล้วมั้งก็ไม่รู้จำไม่ได้ ตัวเดิมปะผมไม่อยากซ้ำเลยอ่ะ ตัวเดิม ข้างหลังวะจบจบ พักดื่มน้ำสักหน่อยครับได้เลยครับคุณทาม เป็นเอ๋อนะ เป็นเอ๋อนะมันเขียนแค่นี้อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละผมน่าจะทำสำหรับ killer ไปด้วยแหละ ไม่เป็นไรผมแค่ตกใจเฉยว่ามีคนขอด้วยเหรอ คนปั่นเอาคนปั่นดีกว่า มันไม่โดนได้ไงวะ ง้างแต่บางลำพูแล้วมันเห็นโทเทมผมแล้วด้วย เอ้าเมาส์ ดึงตูดหน่อย เอาอีกนะเขาเด็กกับหน้าต่างแล้วนะ เป็นเอ๋อนะอธิบายได้ดีมากเลย แล้วผมดื่มน้ำให้นะคุณทามแป๊บนึงนะครับ Killer no sound เหรอ เล่นตัวอะไรดีวะ น่าจะมีคนรอช่วยวะเฮ้ยผมได้ยินเสียงข้างในเนี่ยผมหากินจากการ หูฟังผม ผม no sound แล้วผมจะเอาอะไรกิน น้ำโค้กไปเลย วิอันนี้สปอนเข้าหรือเปล่าครับ หลุดปะเนี่ย ปั่นเหรอทำไมไม่มีคนมาช่วยวะ มีคนมา อ้าว รอยเท้ามันไปสุดตรงไหนอะ มันมีคนมานี่ ผมเห็นรอยเท้า ทุกคนน่าจะเห็นนะเนี่ย สงสารเลยว่ะสะใจ วินวอล์ก วิ่งไปนู้นคนหนึ่ง ไม่กิ้วไหนวะ แม็กไม่ได้ปั่นเหรอ แม็กไปไหนอ่ะไม่เข้าตู้เหรอ โทษทีเอ้า แม็กหายแม็กหายไปจากโลกนี้ไปแล้วหายไปไหนไม่รู้ ขอเช็คเครื่องทีแล้วผมไปแล้ว รอยเท้า โอ้ยโอ้โหกูอย่างชอบเลยจุ๊กยังเก่งเลยมึงอะ กวางไม้กวางมือ มาเหอะ ทำอะไรเข็มแดงหรือว่าอะไร เข็มแดงหรือเปล่า ใช้คงใช้ของ เข็มแดงหรอ เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินเก่งเก่งเก่งไม่ไหวแล้ว เก่งไม่ไหวแล้วครับ เพิ่งเห็นว่าพี่บอมเลดมาหรือจะกระต่ายลองดูมันแก้วไม่ยากคือไม่โวยวายเฮ้ยผมไม่ได้โวยวายผมแค่พูดใกล้ไมค์เฉยๆผมไม่ได้โวยวายจริงๆนะ ไปไหนแล้ว ผมว่าเขาต้องเนียนเว้ย ผมไม่ได้ดูด้วยว่าอีกาบินหรือเปล่า อีกามอกขนาด ผมแขวนแล้วกันเสียเวลา เฮ้ยตกใจตกใจตกใจเมาส์ อ้าวศพหาย ศพที่นี่ล่องหนได้ อ๋อนี่ <laughs> บุกบึกบูด ผมไม่ได้โวยวายนะ บอกแล้วผมจะเป็นเด็กดี <laughs> ไม่นะ killer no sound killer no sound killer no sound แป๊บนึงนะผมขอทำใจโดยการเติมน้ำแข็งก่อน อันนี้มีไหม อันไหน อุ้ยอันเนี้ย อันเนี้ยจริงๆผมจะทำทำ จริงๆนะผมทำแล้วแต่ว่าเหมือนคอมมานด์มันไม่ให้มั้งมันยาวไปปะ มันเลยไม่ให้ ใครวิ่งอยู่ข้างวะ ผมจะทำแล้วจริงๆผมจะดักทุกอันเลย แต่คอมมานด์มันยาวไปอ่ะ ไม่มีคนวิ่งมา มีรอยเท้าซ้ายขวาหน้าหลังขวาผมได้ยินเสียงหายใจ อุ้มก่อนอุ้มก่อน เดี๋ยวมันด่าเฝ้าอีก โหดจัดมันเป็นเพราะพลังของหูฟังครับ หูฟังผมแพง โอ้ยโอ้โห ผมน่าตีไป เจ๊เอ๋สวัสดี สวัสดีอีกรอบมีใครอยู่ไหมไม่มี กลับแล้วกัน เฮ้ยทำไรยืนมอง อยากจะจ้องตาเหลือเกิน เออติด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  อ๋ออะไร อ่าวิ่งติดเหมือนกูเลย อู้เซิร์ฟไม่เลือกผม เซิร์ฟแม่งงอแงดูกูแตก ไม้เป็นล้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้อง ฟาดไปก่อน อ่าแต่เครื่องนี้แทงของหมดนะ เฮ้ย ผมค้นพบค้นพบสิ่งต่างๆ <laughs> อะไรวะเนี่ยเกม เอาว่ะมีรอ กูจะโดนแบนไหมเนี่ย ผมเห็นคนผมเห็นคนวิ่ง แล้วผมก็เห็นคนวิ่งกลับไป อ้าววิ่งกันอย่างนี้ไม่ได้ช่วยเพื่อนนะ อ้าวอย่างนี้เพื่อนตายนะไม่ได้ช่วยเพื่อนนะ กูจะโดนแบนไหมเนี่ย ก็มันขึ้นได้อ่ะ โอ้ ไม่เอาดีกว่า มันช่วยกันไวเกินอ่ะ เฮ้ยเครื่องปั่นไฟไม่เหลือฝั่งนี้แล้วเหลือฝั่งนู้นผลักดิรออะไรอ่ะ โอ้ยนึกว่าโดนหินโดนไม้ นั่นแน่เราไม่ข้ามหน้าต่างหรอก ชั่วโมงบินเราเยอะอยู่ หน้าต่างหน้าต่างอะไรไม่ข้าม มีคนวิ่งมาใกล้ๆรอยกสดแน่นอน เช่นคนนี้ยังไงล่ะ โอ้ไม้แม่งเป็นล้านเลย เวอร์สปะสปะเก ที่เหมือนผมเห็นรอยเท้าตรงเนี้ย ผมกำลังไปช่วย ผมกำลังไปช่วย ผมเห็นรอยเท้านี่ไงเห็นป่ะทุกคน หลังหินนี่เหรอไม่มี อ๋อมันหายไปไหนวะ อ๋อ มีรอยเท้าใครอ่ะ อ๋ออ๋อเชี่ยเลย ผมเห็นนี่คนด้วยเมื่อกี้ โอ้ไปไกลแล้วเขียนอะไร โดนด่าแคมแล้วอุ้ยรอยเท้ามันเยอะมากเลยอะแล้วเครื่องมันเหลือฝั่งนี้ ผมจะโดนด่าแล้วเหรอ เฮ้ยตลกตลก ไอ้หำ ได้ได้เดี๋ยวกูจะสแลมดังอีกรอบอีเม็ก มา อุ้ยโอ้โหกระแพงช่วยชีวิต หันไปดูก่อน มีคนกำลังมา โอ้ย เอาเชอริวดีกว่าครับเชอริวตายละ เขาเรียนรู้ แต่ว่าไปคิวติดปุ๊บหันไปมองเมกเลย มาเมกปั่นเครื่อง บ้าเหมือนแฮกปะ สามเครื่องติด ปั่นไวก็จริง อือฟาดซ้ำด้วย มันเคี้ยวอ่ะมันเคี้ยวมันเคี้ยวหนุบหนับ เขามีท่อปะไม่มี อุ้ยโอ้โหมันน่ากดตัวคิวเลยเมื่อกี้ อุ้ย เอวมันดี อ้าววิ่งมาโดนเรื่อยเองนะไม่เกี่ยวนะ ผมขอหาตัวพอเด็ดแป๊บนึง เฮ้ยรอยเท้าใครวะ เฮ้ยรอยเท้าจริงผมเห็นรอยเท้าจริง ไม่ได้โม้ ไม่มีแต่ผมไปเลย นี่เขาอยู่ฝั่งนี้ แปลว่ารอยเท้าที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นของจริง โคตรสุดเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ อยู่แถวนี้เหรอ อุ๊ย แป๊บนึงนะครับ เทสหน่อย โอ้ยคุณการขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับ เย้ ขอบคุณมากครับคุณการขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับเห็นป่ะเอ๊ะมันคนละเพลง เมื่อกี้มันอีกเพลงนึง มันจะงงๆหน่อยใช่ไหม อ๋อมันเป็นเพลงรถไอติมวอลเหมือนกันเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าไอติมวอลไม่เข้ามันเป็นเพลงรถขายไอติมเหมือนกัน กิฟต์เดียวกัน เฮ้ยเฟซผ่าน ออกออกออกไปดูแชทเดี๋ยวโดนด่า